เป็นยอตกลงมาขายตัวสีเดือนดังนี้คนซื้อแล้วเนาะซื้อแล้วแล้วคนจะขายขายจะขายท้อทื่นคนซื้อขายล้านคนจะขายจะขายข้าวเออเรียกกันได้ได้บรรยากาบ้านนอกอะไรนอกเพิ่นก็เลยบ่อยากมาอยู่เนาะบ่แ้านนอกเขาก็เป็นคนบ่มีบัดยามได้เงินแล้วก็ซื้อไว้ยามบ่ถูกบ่ทันมีนี่มีไม่ซื้อแต่จะทำจะขายเลยคนในบ้านนี่บ่คนอยู่ในเมืองจะเล่าวงง่ายๆลูกหลานแม่เองออหลานลูกเอื้อย อันนี้ก็แม,ม,ม่นี่พามาซื้อันช่วงนี้เล<ด>ยเออจะไดีว่าก็ง่ายอยู่ได้นนิสบ,บายดีพี่น้องสบ,บายดีเด้อพี่น้องขันบัดสุภสุคนบัดสสมองสุบอนพี่น้องเนาะเมือนี้อยู่กับบ่าอุลิ คือเก่าก็เดิมพี่น้องเนาะเมื่อนี้เบารลี่อยู่ที่อันบ้านนาทึงมาหาแม่ป้าของนางใบพี่น้องเนาะจิมาลมเหลืองที่ดินที่ด้อนพี่น้องเนาะเพะราะว่าตอนนี้ก็ยังบบเห็นนางใบนางใบกันหนีได้หนีไปอีกข้างหนึ่งแล้วพี่น้องบู้ว่าเรื่องดินนี่ก็บาาู้ว่าสีได้ซื้อหรือว่าบบได้ซื่อได้พี่น้องเพราะว่าตอนนี้นะยังบบแน่ใจไม่ซช่นซะยังบบแน่ใจ ไม่ได้ใจปันไดเพราะว่าอันเขายังไม่ได้เห็นดินตัวจริงเนาะแล้วก็บ่ได้เห็นสถานที่ว่าฉันจะสถานที่ที่ว่าสีชื่อสีขายกันนะพี่น้องได้กินแต่แม่ป้าแล้วว่าเนาะอ่าต่เดี๋ยวมีแต่ว่ารอดทะเบิงพี่น้องน้องว่ามืาอนี้สีห้แม่ป้าแล้วพาไปพี่น้องเนาะหายไม้ปาแล้วพาไปแหละท่องรดาพี่น้อง ตามหาเมื่อเดือนเมื่อเดือหาแถวเทิดกับวันนี้นี่แหละอยากซอยกันเท่านี้เพราะว่าเราบ่มีรักมีแรงอย่างเนาะบ่มีบนมองอยู่มองเศร้ามีรักมีแรงบ่มีบนอยู่บนเศร้ามันสิยาบันนี่แหละี่น้องเลยเนาะวันนี้ก็เป็นคืนวันศินมันเริ่มวันศินเมื่ออื่นกับวันศีนได้เลยมันแรงนี่เป็นคืนวันศินพี่น้องเนาะงั้นก็ยากแน่ไปนี้แหละอ้าพี่น้องเนาะเดี๋ยวเอารอถ้าเปิดมาเปิดก่อน นี่พี่น้องทองฝ้าอะไรมืดคึ้นแลยนางใบก็บบรทันที่เห็นเพี่นน้องเห็นแต่สูหนัอ่ะดิจ้าจ้อจ้จ้อจ้อ,จอ,จอ,จอ,อเห็นคนสิ้นขนาดพี่อนเองเลยเนนอ๋อเดี๋ยวเขาไปถ่าอยู่วันหนัดไม้ 对，对吧？ เพิ่นมาไปนนเราถ้าเพิ่นมาก่อนการที่ช่วยเหลือกันมันก็นยากไปนี่แหละพี่น้องมีอุปสรรคแน่น้อยนึงว่าเฮาบ่ได้ช่วยเหลือคนปกติเด้เพิ่นเสียเส้นแล้วก็บ,บ่อยู่กับที่กับทางแค่ไหนแต่มีแม่ป้านี่ให้ที่ผักพิงเนาะนีะ่แม่มป้าให้ที่ผักพิงแล้วก็ถือว่าได้การอยู่ที่ดินน่าจะเป็นแถวนี้แหละ เขียวคักลีพี่น้องกลองบาลิเด่แบ็กับเบิดอีกเดี๋ยวเลยกดหน้าทางพี่น้องเนาะกับใบไก่จากนี้ข้าไปทางนะปล่อยเป็นว่าวัา่นี้ bên con và chìa lúc đại nó thắng là bọn em ơi nạ chắc khẩu về phút và đi là vadi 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 นายไหนเดี๋ยวหันหายบ่เนาะอใจซื้อบ่ซื้อหรือทำยังเงินใช้บ่าวพายโน้อยไปข้างไหเดี๋ยวที่กำลังทอดปลาเตลมาคอยมาบ่เป็นวะทอดปลาเตลอันเนี้อคองอันลุงพลนอย่าเด้โอ้ปลาเต้นอ่ะนะปลาเต้นบ่เข้าไปพุ่นบ่ป้ายขี่เข้าไป ีกไปรถพอน้องแพทย์โอ้ยพอน้องแพทย์เห็นยังกันนะมันบมเนียนบ่พอน้องแพทย์เกิดไว้ยู่น,นะน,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 นอก,นนนกันก็ได้หรือมันไก่บ่

เออเด็กขักได้นเพ่นเนาะลักแดนลัโอ้กว้างเลยกุ๊วดูกกวิกกกดูผู้กวิกอันนี้เนชนว่างชนนั่นเลยเนาะชนดินแต่ว่าเพียงนี้ไม่ใช่ลักนะเมย์แต่ข้าห้องทักข้าห้องไป ส่งไปหมดเลยดินนี่งามอยู่เนาะงามแห้งงามแห้งเออแต่มันหกน้ำก๊กคนนี้คือเมืกี้บนหกเลยมน่าจะคืนบางอย่บงพอได้ยากดุดเชียอเงินอีกแล้วนี่โดยนี่จะให้บอกเธอสบายทางเลยโดยเจ้าของที่เพคนไหนอยู่ไซต์จะไม่เด็กเอนอจะมาเฮือนหลังนี้ซื้อน้ำดินเฮือนหลังนี้เลยเจ้าของดินคืออะไรอยู่ไหนในเมืองสวรรค์แม่โทรหาได้บวังกิน่ ยังเหลืเพันว่าจะได้นะขายขายเนาะเพันว่าตัวลงมาขายแต่ว่าสี่เดือนนั่งนี้คนซื้อแล้วเนาะซื้อแล้วแล้วพันเชขายขายจะขายท้อทุนเกิดชื้อขายล้านเธอจะขายจะขายชาละเออเรี่ยจะได้ในระดับภักาบภายนอกอะไรนอกพิ่นก็เลยบ่อยากมาอยู่เนาะบ่แม่นบนอกเขาก็เป็นคนบ่มี่บัดงามได้เงินแล้วก็ซื้อไว้ยามโบติบ่ทันีนี่มีซีนแตจะคันจะขายเลยคนในบ้านนี่บ่คนอยู่ในเมืองกัเแล้วว่าไงไงลูกหลานแม่เอง ร้านลูกเอือยอันนี้กเมนี่พามาซื้อมาช่วงนี้เลยจะได้ว่าก็ง่ายอยู่ได้นี่มันช่วงนี้บ่มีสะดวกออกทางเข่าเนาะนี่ดิบุญพุทธันน่บุตตันเนาะบุตรตันทางทางเดิมว่าขาเทียให้ป็นดินเผก็บดไปนี้าวเผ่าเปนาวเป็นนาผืนยนงัวลงนาเด้นี่นี่พีงงัวลงนาไปหายแล้วมานั่งก่อนพ่อเพชบ่หายแล้วไปเลาะวอนเราปะไปไปเลาะเด้อไปไปฉเลาะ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 บางจุดทั้งนั้นเนาะ

เโอเคได้เรื่องลูกดินกว้างได้่น้องไอปซิปปายซิปปายคูณสี่ซิบหาซิบคูบนบุญรักมันเป็นดินทั้งในในน้อยนึงกับบนน้ํานี้ได้ไปลองนะ่ะเข้ามาขับน้อยเดียวนะถือว่าได้ดินงามมาเชันซะ 아, 음, 그렇 อาชีพได้หรือ้่หได้เบาลิว่าที่ดินนี้น่าจะได้พี่น้องเนะาะสามสิบกระเมต้นก็นสุดยอดแล้วนะพี่น้องจะได้สามสิบคูณสิบบาทงก่ะโอเคเลยซาล้านพี่น้องซาล้านก็สามหมื่น 30, เนาะโอเคแต่ว่าถ้าค่าทําเนียมค่าอย่างชาวบ้านชา,า,าวเจ้าเขาได้บาทนี่พี่น้อง แล้วได้ดินแล้วก็ต่อไปกระตูปกระพามแล้วบนี่พวกตูปพวกพามตัดไม้ตัดตอกไม่มีวิกไม่อย่างแถวนี่แล้วก่อเพินตัดเพอะได้เห็ดปพวกตูปซื้อผ้ากระตังกระติงมามุงมาอย่างไวอย่างเนาะก่อนแล้วได้สักคนเกิดคนเป็นแล้วดิอืมเพียงดี พอดีทางแถวนี้เลยอยู่แถวนี้เลยนี่พี่นเราทางหลังเละขึ้นจากทางกระทางแต่ว่าอยู่แถวนี้นี่มันมมีห่มดูห่มยังทำเลดีลเวลาจักรรถยังมาจอดก็ได้สบายเลยที่นี่อินเทอร์เน็ตกะมีมีม่ธรรมดาอื คนอย่ากไรขึ <tr seine Christmas> ้นท <luxury no. S 2> mm ืนเนาะคนจริงโลดยังกัดหรือแล้วคุมราคากันโตก็เพิ่นเองลงโผล่เป็นลูกของแพทย์ผ่าแล้วเนาะแม่์มาได้จังโผลยังไม่ได้เจอตัวเขาใช่ไยังไม่ได้เจอตัวเขาทำใบเมืองเบิ่งที่ดินไว้หอะนะเดี๋ยวกะสีคุยกับแม่เพื่อนคููอันซื้อพร้อมก็มาเบิ่งดินเบิ่งร้อนแล้วนะตอนคือว่าเหมาะสมแบบว่าได้กว้างกว่าคิดกว้าง กลางอะไรกลัวอะไรกลัวกิดกลัวโคตรขางนี่นี่สีลงมาพี่ไปพี่เลยเบาเลยเผื่นบริสตันวะแล้วมันมีทางไปพูนี่ติดทางไปเลยโอ้โหตันตันได้มันทางซอยได้ไงนะทางซอยมันเป็นทางซอยยังหละชมชมบูนได้ชมบูนว่าได้ดินได้ดอนแล้วก็เอาตัดไม้วิกไม้ยังแถวนี้แล้วมาชักลักแล้วก็มุ้งตุ่มมุ้งพามเลยแมนไท้บบเทอร์ทางต้นนี้ออกแมน แล้วก็เห็ดทั่วนะว่าไงเห็เราเห็ดทั่วตามแดนเลยเนาะแต่อนาคตรถจักรน้ำมาจอดก็จอดในห้องดูนี่สบายมีท่อมีสัญญาณท่อไปตั้งมีสัญญาณสีสีก็มีแต่ว่าเขาสีตามหาทางด้านขวายแล้วก็พอเติดก้อนแล้วก็จะทั้งเมย์ทั้งอีกิดินนี่จะเหมาะสมอยู่เนาะว่าไ mỗi số mày đi thang gật cả bài chốc không thang, thang nhanh gật chữ cái nó hay nó đăng gọn áo nó vô Đó mày à. à, nó dừng đất mười đấy nó nâng lốt nâng đấy nâng lốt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  พีนี่บ่อไหมบ่อกไปซื้อปีนี่แะไรบัานี่บ่าก็ซื้อบ่อดินนี่ซื้อได้มันกระเบนปาเขากระบุมีเขากระชุนเลือดเขาเขาซื้อเป็นนี่เป็นนีเป็นชิ้นเขาแล้วเขากายจิ้มแล้วได้นี่ได้ชิ้นเขากพระว่าจิตตัดสินใจขายดินถ้าขายแพงกว่านี่ก็มันก็ชิ้นยากมันก็ซื้อแม่ยแล้วมันชิ้นยากเขาก็อย่างได้เงินแบบหินห่อนผู้จาออยากได้เงินก็จาออยากได้เงินเนี่ยนะกับชิ้นเบียกกำไรมันก็มีเนี่ยนะ ีหญ้าก็ใครจะขายก็แม่นผู้อื่นผู้ใกล้ดอกลานลูกเอื้อยดินตอนนี้ออืแม่นี่ก็พามาซื้อเอาแบบนนี่ขั้นเจ้านั่นหรอกนี่จะว่านางใบไม้เราบอกให้นางใบยู่ล่ะขั้นนางใบยู่เราโทรหาแล้วค่อยจะค่อยจะมาแต่เช้าแล้วเผาแล้วไว้ขั้นเนี้มันมันพาผัวพันมาเมือแรงแหละสีโทรหาดูเจ้าดูเจ้ามาเมื่อที่เราโทรโทรหาไม่ได้แล้ว นี่นั่นเลยแม่ว่าวว่าเพื่นจูดว่ามันยากเห็นผัวแล้วหลายกันเห็นแต่นั่งใบกันถามแล้วล้มกันอีกเนาะพ่อแผลตัวนี้เห็นผัวแล้วดิผัวแล้วต้องมาอยู่เมียอยู่แล้วเพราะว่ามอไรไก่เราเคยมาเมี่ยเนี่ยเนียเขาก็ะนำหากันอยู่จะผัวเห็นกันบ่หรือทางไดนนูผัวก็ะนำหาเมียเมียก็ะนำหาผัวอะไรอยู่เมียกระนำหาผัวต่างคนต่างนำตอนนี้เขายังบ่เห็นบอเทิดนะตอนนี้โดยโดยแต่ว่าเห็นบ่เทิดนี่เขา บอกเราเนี่ยเราน่ะสิมาพาเมียมาอยู่นี่เมียไหนสิโบไปถ้าเห็นผัวนี่นี่เราเห็นผัวเราอยู่แถวนี่เข้ากับบรรยากาศเลยเราเป็นคนอยกอยู่ใ้ป่าเห็นไหมนี่กับบูดีธามบนเขาบูดีธามบนเขาวบบปวดติดเลยไปกับมันบบเลยนี่ก็อยากให้หาซอยกันยได้ไหมได้บอลอะไรกับแม่ก็จะทามือถือคะแนนว่าหน้าไม่อาบเพราะ มันจะทำกันแน่ว่ามันร้อนบอกให้ดีนะเหนื่ายกระโดดโน้หมันแกมีได้อยู่บ้านกระทงมีได้น้องไผ่น้องบกเทิดเอ้าเราไปน้ำน้องเราไปจักษาน้องบกเทิดก็มีเด้๋ยวผีน้องนะเรามาอาศัยอยู่น้ำพีน้องนะใส่เบ็ดกบขายอยู่เราเรียกว่าเขาว่าน้องจริงจิงเห็นแล้ยันว่าเขาหูจักผี่ใบผี่มาของบกเทิดน้องจริงก็มีแสดงว่าเราอยู่น้ำน่องเราไปจัก กูบุญหูยันว่าเขาูจักเว็บที่ไปที่มาของอายเขามันเนี่ยนั้นเนาะคือว่ามือแรงนี่สบนี่ขันแหนมือแรงขันแหนมอิงเสื่อนนางใบนี่เห็นทวนจะว่ายันเอาผัวมานั่งขันแหนมเห็นนี่ต้องเอามาบอยากดอกอันบอยดูบอยเช้านะซื้อผ้าบัดผ้าตังมามุ้งเอาก็ได้มุ้งเอาก่อนก็ได้แมน ซื่อชาติทื่อย่างมาปูเนาะรถอยากได้เตียงเนาะเตียงกับผ้าตางมุ้งคือบ่อนทันหมออยู่ตะกี้นะแน่นแน่นเลยนี่เตียงกับผ้าบัดมุ้งมันกับอะไร้นจนโฮมจนโฮมก่อน่อนนี้ได้ก็อยู่ดินตัวเองนี่มันสบายใจเนาะ ในกรดใสเขียบมันก็ใกล้ๆวัวดีใกล้เมียมันก็อยู่แบบใสท้าใส่แถวนี้ก็บในอีกอย่างก็บโบเร่ไก่แม่ป้าป็นไหนเนะาะโบเร่ไก่แถวนี้อันนี้ก็เฮือนเอื้อเลยนะหลัลง,ลงหลังไก่อันเฮือนดินตัวนี้ทางเฮือนเอื้อยเอือ้กิดชิ้นๆนี่แหละนเกิดกับคนแก่โตแล้วแต่เราก็เป็นคนอ,อีตนคนแต่เมื่อก่อนนี้เราก็คือว่าแล้นาะนางใบมันก็อยู่มาเช้าน้ำลาวแล้วก็เอาเครื่องนุ่งเครื่องคือโพมโพโป๊กให้ทั้งที่ว่าเราก็บ่มีเราก็ให้ ตัวเองบุมีแต uh, ่ใจกว้างกว่าเนาะโดยให้ให้อื่นนางใบแห่งกันหนับถื้อว่าสำมลูกสำลานี่แล้วคือเทนว่าลานนนองเคยโอ้โดยเกิดมาแล้วึงเบิ้องกันแล้วเนาะแม่น เบิ่งเบิ่งแบบคางคนเก็บคุคนนี่แบบตึงชีเป็นญาติเป็นปีน้องกระยาปะคือคือหู้กันนี่แหละเนาะว่าก็คือลุงมันเองอะไรหรือก็เล่ากับพังกัวเมียเราเอื้อยวันนี้ผูผูป้าเมียของลุงมันนะกัว่า่งยๆก็เอื้อยของแม่เองนี่แหละแต่คนเห็นแก่โตว่าเอื้อยตัวเองนะโดย ก็เป็นคนแบบยาเห็นแกตโตเน่แบบอยาเห็นเกตโตว่าแบบตึงต้งแม่ก็เป็นคนแบบสื่อว่าเดยนนั้นจะไปคะแนนลูกหลานมีเงินมันกะว่าเอาเนาะยน้นนี่นี่มันก็เหตุดีน้ำวันนี้ลูกหลานก็ทุ่มเทแต่ก็ผ่านมาคือกันแต่เมื่อโตแล้วมันกะว่าไปเนแนวไมโอ้มันกะคว่ำแบบหายแบบว่าเน้นนี่นี่ก็เกิดขึ้นเลยแต่ลุงเขาที่เป็นคนบ่มากปากแต่ลุงกับที่เป็นคนแบบว่าพังควมเมียพังคมลูกเลย เนาะแม่ป้าว่านี่นี่มันกับคนมันกับบุคอกันอูกเอ่ยแม่อยู่เอ่ยน้องบุคอกันอยาเขาอยาเขาอืมแม่อยาคือนี่นี่แล้วมันนี่คือจ่เจ้าลงมาป้าว่าว่าจีบโทรบางลุงเพิินจิต่อฮาลุงเพิินบันนี่กันเป็นบอลูกเราผู้ชายว่าวรถบอต้องโทรตัดขาดไปเลยคะแนนพอเขาพพันก็มีสบายนี่กะเขากะไรนี้แต่เฮือนไรพ่อให้แม่บ้าอืมมันรอยนี่นี่แม่จนว่าว่ายาช่วก็ยาว่า นี่กระชูว่าก็ยานายเอ้ยว่ะครั้งนี้ม่นผลลงมาถามกูก็สิูว่าว่าให้ตัดขาดไปเลยบ่ให้มีสายพ่อพันธุ์อีกก็บีสบายฮ่ะโอ้ก็ชูบ่มักแน่นั่นเด้บ่มักลูกมักลานแล้วก็เศร้าจ๊ออยวามือเศ้านั่งสบายก็ไปบ่อนมันเคยอยู่ปุก๊บๆอยู่ในเนินในดินน่ะทำงกอลงใหม่ทางหลุมมันก็ยังไหลหนีหนีแไหม ลูงเลสบายจังอยู่บริเวณของโลกใกล้ๆว่สายเลือดสบายแต่แท้ไรแล้วนี่ทุกคนเลยทุกคนไหลนี้เบิดเนาะนับแต่แม่นับแต่แม่ลุงลุงพี่น้องสายเลือดแต่แท้คือแม่ป้านี่เขาจะเป็นคนในได้ยัง่เป็นคนห่างแต่ว่าเรากลับเป็นคนอีกตนคน เนาะเบาเลยอีตนเลยอีตนอีตนคนจะเท่เนาะสามคนแะเท่เฮจไนสระไรแต่เป็นลานของพี่ไอ้ายเนาะเป็นลานของพี่อ้หย่อนยังหย่อนอีตนชาตมันกับโบมีพอมีแม่แล้วก็อีตนแ็คือกานก้าแม่ก็เคยผ่านมาแต่กี่แบบนี้แล้วแต่ว่าความพยายามมาตั้งใจสู่ชนจนทำนี้มันยังนั่นเนาะมันก่าโบมีบนผึ่งบนอิงแค่เพื่อปพี่อิงไายเนาะ คันนนว่าพวกับโบโบเพิ่งโบได้นี่กะที่เป็นคนแบบคุณเจ้ากับโบซอยนี่กะที่เป็นคนสักเซทะเลจนไปตลอดชีวิตได้แบบนี้ต่อเป็นคนบ่มีรักแหลมโบมีรักบนอยู่บนเช้าใายชิชวนเฉยเตอร์ตองเจ้าพายกัญญาได้ก็อีพีบ้ะพันเนาะบางทีอันนี้บนอยู่บนเช้าอาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็ได้เนาะเมนดีใจดีใจที่ว่าได้เห็นที่ดินเนาะที่ดินงามเลยพี่น้องเลยเนาะงามงฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อเดี๋ยวเราลิจบคลิปกันเด้อหน่อย พสบายดีเดไปตาป้าขอบใจหลายๆเออสบายาะ่าะขอบใจลาสั